สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับทั้งไก่ทั้งไก่เด้อพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> พ่อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูที่รอคอยมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ต้มอึ่งพี่น้องครับโอ้ย เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องครับ ต้มอึ่งแม่ไข่ครับฝนแรกครับ แต่ว่าก็ตกหลายเทื่อดอก แต่ว่าตกเทื่อนี่มันกบอึ่งออกครับพี่น้อง ตกแห้งครับ เมนูรอคอยมาแล้วครับพี่น้องเอา โอ้จัดจานนี้นะครับบ่าวเปียก ต้มเองครับพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆกันครับ ครับ พี่น้องเบิ้งอึ่งแม่ไข่ครับ <laughs> มา ครับพี่น้อง โอ้มันนะพี่น้อง นี่ละ ต้องเอา พุงมันออกก่อนพี่น้องครับ ถึงมันจะเป็นกบอันอึ่ง <laughs> ถึงจะเป็นอึ่งฝนแรกก็ มันก็ยังมีนั่น เศษดินเศษนั่นอยู่เด้อพี่น้องครับ มันก็เฮ็ดเสียงดังเนาะ โอ้จัดจานดี ตำพริก ตำตะไคร้ข่าพริกใส่กันครับ พริกสด ไข่พี่น้อง เอาตัวนี้ออกก่อน สั่นหยาเนาะ คักครับพี่น้อง นี่ตัวยังไงพี่น้องเพื่อน ขออนุญาตใส่มือด้วยครับ เอาไปมุมนี่ล่ะ โอ้ไข่อะมันขนาดครับพี่น้อง เมียไข่ ได้ไข่ตัวน้ำมันครับ นี่ตัวผู้ครับ เอาใส่ตัวแม่แล้วเขาอ่ะ <laughs> ตัวผู้จะเฝ้ากินเนาะ <laughs> กินตัวแม่นี่ก่อนครับตัวไข่ไข่นี่แหละพี่น้อง ที่นี่พี่ครับ มันอ่ะไข่มันครับพี่น้อง สุดยอดเลยตัวนี้ <laughs> ไข่ลายตัวใหญ่อีกครับ ต้มใส่ข่าอ่อน ใส่ใบบักขามใบสมมงพร้อมพี่น้อง จังบ่ไม่ได้ตัวไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ใส่มือใส่ ลาดจังหน่อยนึง ค่อยคักครับเอาพี่น้องบื้ย เอียงนี่มาตอมอยู่นี่ปะ เสียงมันดังครับพี่น้อง ผมมาเฮ็ดอยู่ใกล้น้ำโขงเนี่ย เพิ่นลงหินครับเพิ่นเฮ็ดอันผนังกันน้ำ ผมมาแต่เช้าแล้วมันก็ เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดงานแล้ว <laughs> ว่าแต่เช้าแล้วเนี่ยนี่ โอ้ ขออนุญาตหลายเด้อขออภัยหลายๆครับพี่น้อง กินอึ่งนี่พวกนี้มันต้องใส่ มือมุมมามเนี่ย พูดนะใครนะพี่น้องลองดู พูดนะ ที่ผมมามันๆน่ะนี่ครับ ขาวๆ จุใจ ตัวนี้บ่ค่อยนั่น มีไข่แบบนี้ครับต้องเอา ช่วงนี้มันออกก่อน ช่วงนี้สั่นยำเข้าไปนี่โธ่ หยาพี่น้อง เสียงดังนะครับ บ่ไข่ครับเนี่ย เป็นตัวผู้ครับ ขออนุญาตเหนียวออกก่อน บอกออกบ่ได้พี่น้อง จัง <laughs> ดี ดูกแข็งเดียว ไข่มันครับ ตัวนี้ โอ้ไข่อยู่ ไข่ก็ต้องเอาออกคือเก่าครับพี่น้อง ไข่ ลืมกินข้าวใส่ด้วยครับ ข้าวอ่อนครับ อันนี้ตัวน้อยพี่น้อง <coughs> ครับครับ โอ้ขออนุญาตพี่น้องสมัครบักพริก เอาส่วนนี้ออกก่อนนะ กินยาก พูดให้ว่า กินง่ายเพื่อผมว่ามันกินยากเลยพี่น้อง คันบ่เอาออก จุแจวครับ ว่าตัวน้อยๆกับไข่เนาะ <laughs> ตัวน้อยๆนี่กับไข่ โอ้แซ่บครับครับ นี่ใบสมงครับ โอ้ขาครับน้ำมา ครับ คลิปนี้ถ้า พี่น้องมากก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับ ฝากติดตามเพื่อเก่าแล้วครับพี่น้องครับหวังว่าจะถูกใจสำหรับ ต้มอึ่งฝนแรกของปี65ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเปียกขอตัวลาไปก่อนคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ